สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะอยู่ท้ายตรงนี้ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ส่วนผู้ที่เกิดในราศีสิงห์สามารถดูได้จากชาร์ตด้านล่างนะครับ ผมทำให้แล้วเนาะ จุดกำเนิดของเราอยู่ที่สีแดงตนุตรงนี้นั่นเองนะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นเดือนที่หกของปีแล้ว เผลอแป๊บๆนะครับ ก็กลางปีแล้วเนาะ ทีนี้ในเดือนมิถุนายนนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงครับ กลางๆแต่ค่อนไปในทางมากนะ เพราะมีดาวพุธนั้นย้ายราศีสองรอบ ดาวพุธดวงแรกนะครับ เอางี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธกันเลย เพราะเนื่องจากดาวอาทิตย์มีการย้ายราศีในเดือนนี้ แต่ผมขอพูดตามลำดับเพราะเป็นคนขี้ลืม กลัวว่าพยากรณ์ไปแล้วจะไม่รู้ว่าตกลงถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยมันงง เพราะผมพูดสดไม่มีสคริปต์นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธเลยนะครับ ย้ายราศีดวงแรกและรอบแรกด้วย เพราะมีสองรอบ เข้าสู่ราศีพฤษภวันที่เจ็ดมิถุนายนหกห้า ดาวพุธนะครับ อยู่ในราศีพฤษภเดือนกรรมะการงานการกระทำและเวรกรรม ปัจจุบันกรรม ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเอ่อผมลืมบอกไปว่า ดาวพุธเนี่ยแบ่งออกเป็นสาม สามตัวสองประเภท ประเภทแรกคือดาวพุธสุภเคราะห์ก็คือการเดินหน้าปกติ กับอีกประเภทหนึ่งคือพุธบาปเคราะห์จะมีสองแบบ ก็คือเดินหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วก็เดินถอยหลังนะครับ เป็นพุธบาปเคราะห์ให้ผลที่ไม่เหมือนกัน ดาวพุธสุภเคราะห์เดินหน้าปกติเนี่ยให้คุณในลักษณะที่ฉลาดมีไหวพริบ ปฏิภาณดี แล้วก็มีการเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการที่แบบมีสติอะครับ แล้วก็มีความรอบคอบ มีการวางแผนอะมันเลยมีเกิดความรอบคอบเกิดขึ้น นี่คือทั้งหมดของดาวสุภเคราะห์จึงเอาตัวรอดได้ แต่พุธบาปเคราะห์จะมีสองแบบอ่าสองแบบ แบบแรกเนี่ยเป็นการเดินอย่างรวดเร็วคือสอ สอคือเสิร์ช เสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็ว ทำให้ผิดปกติ ดาวพุธที่เดินหน้าอย่างรวดเร็วหมายถึงการตกหล่น การทำอะไรแล้ว คือมีสตินะ แต่ไม่รอบคอบ ตกหล่นเสียหาย กลับไปแก้อย่างอยู่ล่ำไป คนไหนที่เป็นคนที่ชอบผิดพลาดบ่อยในชีวิตนะครับ เนี่ย มีดาวพุธเสิร์ชในดวง หมายความว่าทำอะไรมักจะเร็ว ทำอะไรมักจะไม่รอบคอบ ไม่ได้วางแผน ไม่มีสติ ใช้อารมณ์อย่างเดียวเลย นี่ดาวอังคารคิดไวมันจะทำไวด้วย เพราะดาวอังคารไม่มีหัวครับ ทำอะไรก็ใช้อารมณ์ เห็นว่าเขาทำดีก็วิ่งเข้าไปใส่ แต่สุดท้ายผิดพลาด คำว่าเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรี เพราะเนื่องจากว่าไม่มีการวางแผน ไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะทำ แต่อยู่ดีลงไปจับเลยนะครับ อืม ดังนั้นเนี่ยระวัง ดาวพุธอีกประเภทหนึ่งที่เป็นบาปประเคราะห์ก็คือดาวพุธถอยหลัง อันนี้เพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่ไม่นานมานี้เอง ดาวพุธถอยหลังเนี่ย หมายถึงล่าช้า เอกสารคำพูด การสื่อสารทุกอย่างล่าช้าหมด อย่างเช่น เอ่อ สอบผลประกาศผลล่าช้าครับ บอกว่าจะประกาศวันนี้กับเลื่อน ขอวีซ่าบอกว่า อีกสามเดือน เอ่อ อีก อีกหนึ่งสัปดาห์มาเอา ปรากฏว่า เออ เลื่อนไปแล้ว มาเอาสัปดาห์หน้านะ อย่างเงี้ย มันเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ คือมันไม่ได้ เอกสาร มันวุ่นวาย ล่าช้า ไปเซ็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โอน โอนที่ โอนทาง โอนเงิน ล่าช้า ไม่สามารถได้ดั่งใจ อืม รอ เป็นโรคเลื่อนครับ เลื่อนแล้วเลื่อนอีก นั่นแหละ นั่นแหละ ต้องระวัง แต่ดาวพุธถอยไม่นานครับ เพราะเขาใช้เวลาเดินทาง หนึ่งเดือนต่อหนึ่งราศี แล้วเขาถอยบ่อย ไม่เหมือนดาวอังคารนะ ดาวอังคารเนี่ย เวลาถอยเนี่ย เดินหน้าแล้วเนี่ย เดินหน้าบ่อยมาก หลายเดือนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะถอยหลังหลายเดือนเลย ต้องระวังตอนที่ดาวอังคารถอย เพราะมันเหมือนกับโลกหยุดชะงักเลยนะครับ อืม เพราะอังคารหมายถึงการ action เมื่อมันถอยหลังแปลว่า อืม ทุกอย่างจะล่าช้า ทุกอย่างจะ คือดูขี้เกียจไปหมดเลยอ่ะ เออ ดูไม่โอเค ดูโลกมันไม่ไปข้างหน้า ดูโลกเหมือนจะถอยหลังอะครับ อืม ตามดาวอังคารไปเลย เพราะโลกเราเป็นคือดาวอังคาร อืม ถามว่าเป็นดาวอังคารทำไม ทำไมต้องบอกว่า เอ้า โลกก็โลกสิ อังคารก็อังคารเกี่ยวอะไรกัน อืม ถ้าใครรู้ปริศนาอย่างแท้จริง ผมเคยพูดไปแล้วนะ ในหลายหลายๆคลิปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนราศีสิงห์จะได้ฟังหรือยัง ดาวอังคาร เอ่อ โลกเราเนี่ยคือดาวอังคาร แต่ไม่ใช่ดาวอังคารจริงๆนะ แต่หมายถึงว่าความเป็นดาวอังคาร คือนิสัยอะเป็นดาวอังคาร เหมือนดาวอังคารกอบก๊อปปี้มาเลย เขาได้บอกไงว่า ดาวอังคารอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ บนดาวอังคาร ก็เพราะว่ามันเหมือนโลกไง อืม โลกเราจะเหมือนแฝดกับดาวศุกร์กับดาวอังคารนี่แหละครับ แต่ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นแค่ เอ่อ อาจจะเป็นความเป็นจริง แต่ใน ในความที่ เขาเรียกอะไร เป็นแค่การยก ยกขึ้นมาว่ามันเหมือน เพราะมันจะคล้ายๆกันเยอะ แต่มันก็ไม่ใช่ แต่มันจริงอะ โลกมันจะเป็นแฝดกับดาวอังคาร อืม เพราะดาวศุกร์ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไป ผมว่าไม่สามารถอยู่ได้ แต่ดาวอังคารมันไกลกว่าโลกอีก ดังนั้นเนี่ย มันน่าจะแสงถึงที่ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็ มีน้ำด้วยอยู่บนนั้น จริงมันจะเป็นสีแดงก็จริง แต่มันมีแปลว่า คือ เออ พูดไปก็อาจจะงง คืออย่างนี้ สีแดงอ่ะเหมือนกับเลือดมนุษย์ บอกเลย เนี่ยมันมีปริศนาอยู่นะครับ ซึ่งผมเนี่ยตีความพวกนี้ได้หมดแล้ว มันเป็นลักษณะของการเชื่อมถึงธาตุกัน อืม ถ้าใครเรียนฮวงจุ้ยจะจะลึกซึ้งแต่บางคนก็ตีไม่ได้อยู่ดีแหละเอาเอาเป็นว่าต้องต้องรู้ทั้งสองวิชาแล้วถึงจะผนวดกันได้บางคนก็ผนวดไม่เป็นนะแล้วแต่ครับแต่ผมเป็นคนที่แบบได้ครูบาอาจารย์ที่ที่รู้เรื่องฮวงจุ้ยกับรู้เรื่องวิชานี้แล้วก็ผนวกกันให้ผมเห็นมาแล้วผมจึงเป็นคนที่เออก็เลยก็เลยมีความคิดคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเคจบนะครับทีนี้ แต่บอกเลยว่ามันมีนัยยะสำคัญบอกอยู่อืม ดาว เริ่มจะจะไม่เริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์นะเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน มันมีดาว คือขี้ลืมกลัวลืมเอาเริ่มที่ดาวพุธก่อนดาวพุธเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่เจ็ดมิถุนายนหกห้า อยู่ในเรือน กรรมะ การงานการกระทำเวรกรรมใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ มาจาก กระดุมพระการเงิน รายได้ กระดุมพระไปตกกรรมะแปลว่าเงินวิ่งไปหาการงานแปลว่าอะไร จะต้องทำงานให้โดดเด่น มีการสื่อสารดาวพุธสื่อสารพูดคุยเจรจาแล้วจะได้เงินได้ทองหมายความว่าอะไร การงานที่เกี่ยวกับการพูด จะได้ตังค์ก็ผมนี่แหละ แต่ผมไม่ได้เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่ใช่ ก็ไม่ได้แต่ใครที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วพูดจะได้เงินในช่วงเดือนนี้นะครับเงินคือการอะไรพูดเป็นเงินเป็นทองนะครับได้จากคำพูดดังนั้นพูดเยอะๆแต่จำไว้ว่า พูดให้มีประโยชน์อย่าพูดน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเพราะบางคนก็ยังบอกผมเลยว่า พูดเยอะพูดมากพูดนอกเรื่อง แต่ขอโทษ พูดมีสาระทั้งนั้นแต่คุณอาจจะไม่ชอบเองเพราะหลายคนเขาก็ชอบที่ผมพูดเยอะเพราะเขาบอกว่าเออได้ความรู้ดี แต่คุณอาจจะมองแต่ตัวเองเกินไปจึงบอกว่า คือคือผมรับคำติชมทุกคนนะแต่ว่าใครที่เห็นด้วยไม่ชอบ บอกเลยว่า เขาอาจารย์บอกว่าคนที่อย่าคบคนที่ไม่เห็นด้วยเพราะเนื่องจากเขาจะขัดแข้งขัดขาเราเจริญอืม เพราะว่าการที่ไม่เห็นด้วยเห็นต่างเนี่ยมันแตกแยก เหมือนสังคมเรานี่แหละครับ เห็นคิดเห็นที่แตกต่างมันเลยทำให้สังคมแตกแยกอยู่ด้วยกันยากในนั้นเนี่ยมีแต่มีแต่เรื่องมีแต่ราว แทนที่จะไปหน้ากลับต้องมาดึงลังท้ายกันอยู่นั่นน่ะสาดเสียเทเสียใส่กันอยู่นั่นน่ะไม่มีอะไรดีครับเหมือนสงครามดังนั้นเนี่ยการแตกแยกนำไปสู่การเป็นสงครามมันจะมีสงครามจริงๆกับสงครามเย็น อ่าแต่ส่วนมากจะเป็นสงครามเย็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่คบ จะไม่คบกับคนที่ไม่ที่ไม่เห็นด้วยและคิดต่างเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรอยู่ เราอยู่ในวิชานี้เราเป็นคนช่วยเหลือผู้อื่นได้ คิดเองเป็นว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรดังนั้นเนี่ย แล้วแต่ใครจะพูดอะไรก็แค่ลบนะครับไม่ได้สนใจ อ่า ผม คืองอนะคนดูไม่ใช่ไม่งอพูดอย่างนี้ยังบอกเออไม่งอคนดูเลย งอครับงอคนที่เห็นด้วยเห็นอ่าแล้วก็ชอบเพราะว่าเนื่องจากว่าเราพูดเพื่อให้คนเตือนสติคนเพื่อแบบเอาตัวรอดไม่ใช่ว่าคือต้องเข้าใจก่อนว่าเนื้อหามันคืออะไร ไม่ใช่เสพคอนเทนต์ที่แบบ กินเที่ยวอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่อันนี้คือการช่วยเหลือชีวิตคุณเองในเมื่อคุณไม่ชอบในเขาเรียกประโยชน์ใช่ไหมครับผมให้ประโยชน์กับคุณไปแต่คุณไม่กินคุณไม่เอาคุณไม่รับฟังก็ช่วยไม่ได้คุณก็ไม่ได้ในจุดนั้นก็แล้วแต่ถ้าเผื่อผมพูดไปแล้วมันไม่สามารถช่วยคุณได้อย่าเสียเวลาเลยครับบอกเลยว่าคุณไม่ต้องเสียเวลามาฟังผมเลย ผมไม่ได้สนใจนะครับแต่คนที่ฟังแล้วได้ประโยชน์เนี่ยผมสนใจเพราะว่าอย่างน้อยผมช่วยคุณได้ผมกำลังทำบุญแล้วคุณก็ได้บุญนั้นด้วยอ่า ชีวิตคุณก็ไปดีครับไปเจริญเพราะว่าเรารู้จักคิดเพราะผมพูดทุกอย่างมันคือความคิด ที่เอาเราไปต่อยอดอืมขออภัยนะครับสำหรับคนที่ฟังแล้ว คือคือรู้อยู่แล้วอะแต่ต้องมาฟังทนฟังต้องขออภัยจริงๆแต่ผมอยากให้เขาอะสำนึกแล้วคิดได้ อย่างน้อยเราเรา ผมพูดตรงเนี้ยไป ถ้ามีคนกลับใจได้สักหนึ่งคนผมก็ดีใจแล้วผมก็ยินดีที่จะพูดเนาะประมาณนี้เราต้องให้โอกาสคนอื่นด้วยนะครับจริงอยู่ว่ามันอาจจะแบบพูดทำไมคือแบบเออเขาไม่ฟังก็ช่างเขาสิอะไรเงี้ยตามจริงอ่ะมันเหมือนเป็นการช่วยเหลือเขาเรียกว่าให้ปัญญาครับให้ปัญญากับคนอื่นด้วยอืมเนาะประมาณนี้นะครับคือปณิธานอันมุ่งมั่นของตัวผมอะครับที่อยู่วิชาเนี้ย ตามจริงผมเบื่อหน่ายนะกับกับสิ่งที่ทำอยู่แต่แต่ก็รักนะแต่ว่าก็เบื่อหน่ายเหมือนกันเพราะมันเจอทุกรูปแบบเนาะเพราะอย่าลืมนะผมทำงานกับ ปัญหาดังนั้นเนี่ยเบื่อมากอืมและปวดหัวด้วยที่บางทีเราต้องไปแก้ไขคนอื่น มันไม่มันไม่มีความสุขนะครับเออวิชาเนี้ยดังนั้นเนี่ยเราต้องทำใจอืมก็ก็เนี่ยบางคนบอกว่าทำไมผมชอบถ่ายไลฟ์ก็เพราะผมชินกับปัญหาของคนไงผมจึงชอบแนะนำเรื่องของปัญหาไม่อวยครับอวยทำไมอวยเราไม่ไม่สามารถช่วยใครได้ บาป บอกเลยว่าบาป ใครอยากพูดอวยก็อวยสิเพราะว่าเขาได้ตังค์ก็จริงผม ผมเห็น ผมเห็นแก่เงินก็จริงเพราะเนื่องจากว่ามันคืออาชีพ เพราะผมไม่มีรายได้ อืมอันนี้ยอมรับว่าผมก็ทำเพราะเพื่อเงินแต่ผมก็ทำเพื่อเจตนารมณ์ที่ดีด้วยคือการทำบุญครับคือการ อ บอก จะบอกว่าสอนก็ไม่ใช่แนะนำ ผมแนะนำคนให้ดีขึ้นก็ถือว่าผมก็ได้บุญนะอืมเนาะประมาณนี้โอเคเอาแค่นี้ก่อนเนาะทีนี้ ดาวไหนละเห็นไหมลืมโอเคดาวพุธใช่ไหมครับดาวพุธมาจากเรือนลาภเนี่ยกระดุมพระลาภะเสร็จแล้วจะได้ลาภจากการแก้ไข ทีนี้ดาว พุธเนี่ยไปอยู่ในเรือนกัมมะใช่ไหมครับอืม ทีนี้ลาลาภะกัมมะคือได้ได้โชคลาภจาก การงานเนาะประมาณนี้ต่อไปดาวเกตเข้าสู่ราศีกุมดวงที่สองวันที่สิบสามมิถุนายนหกห้าดาวเกตในเรือนปัตตนิวุ่นวายเรื่องคู่ จุกจิกรำคาญ กับเรื่องคู่ เล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่โตไม่รุนแรงไม่ไม่ถึงเลิกนะครับไม่ถึงขั้นเลิกลาแต่ว่าจุกจิกรำคาญใจ ทีนี้ ไม่มีอะไรมากจบเพราะดาวเกตไม่มี ไม่มีเรือนนะครับดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมถุนวันที่สิบห้ามิถุนายนหกห้าดาวอาทิตย์มาจากเรือน ตัวเอง ตัวเองเป็นเรือน ลาภะ เป็นราชาโชคโอ้ปังเบอร์เดือนนี้ปังเวอร์วาสนาเนี่ย ตนุลาภะเดินก็หาโชคลาภตัวเราอยากได้โชคลาภครับเดินก็ไปหาเลย ได้นำตำแหน่งราชาโชคด้วยอ่ะสมใจคุณละคนราศีสิงห์ชอบชอบเด่นชอบดังอ่านี่ไงได้ละดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคได้ง่ายเยเรลาภะได้เวอร์ง่ายเวอร์ แล้วตัวเราก็โดดเด่นอ่าชอบไหม โดดเด่นเป็นที่นิยมคนชื่อคือจะมีการดึงตัวด้วยนะ อ่าถ้าคุณมีศักยภาพพอนะคุณจะถูกดึงตัวเพราะคุณโดดเด่นมากเหลือเกินแต่จงจำไว้ว่าดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันไปดูด้วยว่ามีดาวศัตรูอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นดาวอังคารอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยอืม อาทิตย์เจออังคารแตกหัก โดดเด่นแล้ว เหมือนกับจะคุยกันรู้เรื่องแต่ไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็แตกหักหรือมีดาวอังคารเล็งมาจากเรือนปุตตะ อ่าประมาณนี้ดังนั้นไม่โอเคนะดาวศัตรูเล็งกันไม่ได้ครับ คือหมายถึงเด่นแล้วเป็นภัยอะครับเด่นแล้วดึงปัญหาเข้ามาด้วยไม่ใช่คือดึงคนประเภทไม่ถูกกับเราอะเข้ามาเหมือนเหมือนกับคอมเมนต์แย่ๆครับเออแล้วมันก็แตกหักกัน อ่าประมาณนี้ ทีนี้ จบเนาะมีมีเดือนเดียวถือว่าปังนะครับดัง ดังปังที่สุดในรอบปีมีทุกปีไม่ต้องไม่ต้องคือไม่ได้เดือนนี้ก็ไม่เป็นไรเดือนหน้าก็ยังมีนะครับโดดเด่นมีคนรู้จักมีเครดิตที่ดีครับประมาณนี้ ต่อไปได้ง่ายๆด้วยนะดาวศุกร์ไปเกษตรในเรือนพฤษภวันที่สิบเก้ามิถุนายนหกห้าดาวศุกร์ไปเกษตรในเรือนการงานก็แปลว่างานมั่นคงดีแต่มาจากเรือนสาชะด้วยแปลว่าคุณจะร่วมงานกับบุคคลอื่นหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายดังนั้น เราต้องรู้จักปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงานเนาะจะมีเพื่อนร่วมงานเข้ามาช่วยด้วยแล้วเราจะ เติมเต็มให้เราอะงานมั่นคงเราเราทำคนเดียวไม่ได้ จำไว้นะครับว่า ถ้าเราทำงานในองค์กรในสำนักงานเราต้อง ช่วยคือมันต้องเอื้อกันอย่างเช่น เราทำงานแผนกหนึ่งแล้วแบบ มีเอกสารต้องถ่ายอ่ะ เป็นกรพนึงทึนทึกมีรอยหน้า ก็ต้องให้ฝ่ายธุรการ อ่าเขาเรียกอะไร ทำทำ copy ให้ใช่ไหมครับอืมไปถ่ายเอกสารมาให้ เราจะไปนั่งทำเองไหม ทางที่เราก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็ต้องไปนั่งถ่ายเองมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมมันเหนื่อยทำได้นะแต่เหนื่อย แล้วก็เสียเวลาด้วย อืมดังนั้นเนี่ยถ้าเรามี connection ที่ดีมีเพื่อนคอยช่วย สาชาคือเพื่อน เพื่อนจะทำงานให้เรามั่นคงได้อ่ะก็วานซะสิ แต่ base พื้นฐานนะครับเลือกเพื่อนให้ดี อย่าไปคบคนที่ไม่ดีเหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าใครที่ไม่ดีกับเราไม่ต้องไปคบ เสียเวลา ถ่วงความเจริญคือคำว่าเสียเวลาไม่พอครับมันแปลว่าถ่วงความเจริญด้วยเพราะว่าไงเขาไม่เห็นกับเราไม่เห็นด้วยกับเราแย้งอยู่นั่นน่ะกลายเป็นว่าเราไม่ต้องเดินหน้าหรอกครับมัวแต่ถอยหลังโดนดึงอยู่ด้วยนั่นน่ะ เอออาจารย์ผมชอบพูดว่าเดินหน้าเดินหน้าสามถอยหลังแปด แล้วคุณคิดดูว่าจะถึงเส้นชัยสักทีไหมถูกไหม พวกเนี้ยประเภทมันถ่วงความเจริญ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีหรอกครับแต่หมายความว่าเขาคบกับเราแล้วมันไม่ถูกกันมันไม่เข้ากันเพราะทัศนคติมันต่างกันมันไม่คือพูดง่ายว่า มันไม่ลงรอยกันตั้งแต่แรกแล้วครับเข้าใจไหมมันเลยกลายเป็นว่าเราไม่ควรคบคนที่คิดไม่เหมือนกันเพราะมันจะเกิดการแตกแยกก็บอกไปแล้วมันจะเกิดสงครามอืมสุดท้ายมันจะแตกแยกกันแล้วมันมองหน้ากันไม่ติดเลยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคบตั้งแต่แรกอะจบ คือแบบคบแบบห่างๆเป็นแค่คนรู้จักก็พออะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่ศัตรูนะครับอย่าไปสร้างศัตรูแต่แค่ว่าเราแค่ไม่ต้องไปสนิทกับเขาก็แค่นั้นเองเพราะความคิดไม่เหมือนกันเนาะอย่างบางคนเนี่ยคอมเมนต์ลบๆใต้คลิปผมเนี่ยผมจะลบเลยเพราะเนื่องจากว่า เหมือนกับ อุนจิน้องหมานะครับเหม็นไหม ล้างสิอย่าไปปล่อยให้มันเหม็นแบบคาราคาซัง อืมอะไรประมาณนี้ครับพอมันเหม็นเราก็ลบแล้วก็ล้างเราก็ทำความสะอาดมันจะได้ไม่ต้องรบกวนเราตลอดเพราะไม่งั้นเราก็ต้องทนดมมันตลอดเวลาใช่ไหมครับเนี่ยดีลีทมันออกไปเลยครับจบเนาะเราจะไม่ต้องเครียดด้วยเพราะดาวเสาร์มันเป็นอริเห็นหรือยังมันสร้างปัญหาให้คุณอยู่ตลอดเวลาสองปีเนี่ยสองปีครึ่งเนี่ยเหลืออีกหนึ่งปีเชียวนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่คุณยังอยู่นะ ที่คุณเจอมานี่ยังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกเกือบครึ่งนะเออผ่านไปครึ่งครึ่งนิดนึงเออเนาะประมาณนี้ จำไว้นะครับต้องระวัง เกษตรสองเรือนและลายทั้งคู่ อริกับมรณะแต่โชคดีที่แฝงเรือนปุตตะมาด้วย ก็ยังพอช่วยได้อยู่แต่อันนี้สิ เป็นเกษตรเลยครับเกษตรเหมือนกันเห็นไหมครับแต่โชคดีที่มันโยกกันนะ ถ้ามันเป็นอยู่อย่างเงี้ยโอ้เดือดลายมากเลยนะครับโอเค ทีนี้ ดาวศุกร์กัมมะสาชะจบแล้วต่อไปดาวอังคารไปเกษตรในราศีเมษวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนหกห้าเสิร์ช การกระทำที่รวดเร็วต้องระวังมันจะผิดพลาดได้แต่ในเดือนสุภะหมายความว่า ถ้าเราไปถูกทาง เขาเรียกว่า mindset เรามี mindset ที่ถูกต้องเลือกทำคิดในสิ่งที่ถูกต้อง เราจะพลิกผันให้ดวงชะตานั้นสำเร็จ success สุภะผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ ดาวอังคารราหูมฤตยูเป็นกลุ่มดาวธาตุลมรุนแรงหมายถึงอารมณ์ใช้อารมณ์มันจะสำเร็จได้ไงในเมื่อใช้อารมณ์ถูกไหมดังนั้นเนี่ย มันจะพังมันจะปะมันจะปังพินาศนะครับจำไว้เพราะดาวเสาร์มันตั้งฉากอยู่มันทุกข์ครับดังนั้นเนี่ยความสำเร็จจะได้จากการเลือกถูกต้องทำถูกต้องไปถูกต้องในเมื่อดวงบอกว่ามันไม่ดี การกระทำจะเกิดความสำเร็จได้แต่ต้องใช้ความคิดคือดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแก้ดาวพุธหมายถึงสติอ่ะทำอะไรตั้งสติก่อนนะ ถ้าจะทำอะไรวางแผนก่อนนะรอดครับโอเคถ้าทำด้วยอารมณ์จบพังเพราะมีดาวอาเพศอาเพศอยู่เดือนสุภะเนี่ยผู้ใหญ่ จะช่วยก็ช่วยจะว่าไม่ช่วยก็ไม่ช่วยแต่มันอยู่ที่การกระทำของเราการกระทำที่ดี ผู้ใหญ่จะช่วยแต่ถ้าการกระทำที่แบบ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เขาก็จะตาหน้าแบบเนี้ยแล้วเขาก็ไม่ช่วยเพราะว่าโอ้ ไม่มีไม่สมควรที่เราจะไปอุ้มเข้าใจไหมครับเสียเสียเวลาอะไรประมาณนี้ครับเออเหมือนกับเขาเรียกว่าป่าดันน่ะ แต่เขาจะดันได้ก็ต่อเมื่อเขาคุณต้องมีของให้เขาดันใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าคุณไม่มีของอะไรเลยแล้วเขาจะดันคุณมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นคุณคุณอยากดันไหมกับคนที่แบบดันไม่ขึ้นอ่ะเออเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีครับดังนั้นเนี่ยฉันใดฉันนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเราอยากให้เขาดันอยากให้เขาช่วยเหลือเราให้สำเร็จก็ต้องการกระทำก็ต้องอืม make sense ด้วยนะเพราะนี่อุปสรรคเหลือเกิน เขาจะมาช่วยเราก็ได้จะมาซ้ำเติมเราก็ได้คือหมายความว่าไม่ช่วยอ่ะ ก็ได้นะต้องระวังและดาวพฤษฎีนี้คู่มิตรของเราเนี่ยตกมรณะเห็นหรือยังอืมดังนั้นเนี่ย ตัวช่วยหายไปสองแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นเกษตรมันก็ช่วยอยู่หรอกแต่มันระยะยาวครับเกษตรระยะยาวนะ ดาวเสาร์ก็ระยะยาวดังนั้นเนี่ย ปัญหากับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะช่วยเหลือในระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้นดังนั้นเนี่ยเราต้องเหนื่อยก่อนคือพูดง่ายๆว่าคนราศีสิงห์เนี่ยต้องพิสูจน์ตัวตนแล้วครับเป็นช่วงที่เหนื่อยหนักพอสมควรเลยทีเดียวและดาวมฤตยูก็ดันอยู่ในเรือนสุภะไม่สำเร็จสักทีเพราะปัญหาอุปสรรค มันขวางอยู่เห็นไหมครับแต่จงจำไว้ว่าฮึบอีกนิดเดียว เดือนหน้ากรกฎาคมวันที่เจ็ดดาวมฤตยูจะย้ายไปเรือนกัมมะละเปลี่ยนงานตกงานย้ายงานใหม่ แล้วจะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นละนะครับเพราะมันขวางความสำเร็จของคุณมาแล้วเนิ่นนานถึงหกปีเจ็ดปีนี้นะครับแต่ระวังดาวถอยนะ ทุกอย่างก็จะดีละเนาะทนอีกนิดเดียวครับสำหรับคนราศีสิงห์สู้ๆต่อไปดาวดวงสุดท้ายคือดาวพุธนะครับย้ายราศีวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนหกห้าเป็นเกษตรในราศีลาภะก็โอเค การเงินเป็นลาภะได้ง่ายเงินไหลมาเทมาในรอบปีเห็นไหมครับกลายเป็นว่าแต่มันแค่หนึ่งเดือนเนาะดังนั้นเนี่ยโกยเถอะนะครับรีบโกยเพราะตัวเราก็โดดเด่น เงินก็กลุ่มตัวแสดงว่าตัวคุณเนี่ย สร้างผลงานและสร้างเงินได้ด้วยจากตัวเอง ยิ่งเด่นยิ่งดังยิ่งมีเงินดังนั้นเนี่ย คือหมายถึงว่าเงินจะได้จาก ความสามารถเงินจะได้จากรูปลักษณ์ภาย ภาย เขาเรียกอะไรภายนอกของเรา อย่างเช่นดาราครับ คือเอาตัวเองไป present สินค้า ก็ได้เงิน หมายถึงโฆษณานะครับ ตัวเราก็เหมือนกันหนึ่งนายแบบอะเดินเดินแบบมาเห็นไหมครับ เป็นไม้แขวนเสื้อต้องใช้ตัวเองไหมอืม ถ้าตัวเองดูดีแบบชาย คืออาทิตย์ตกลาภะแล้วมาจากตัวเองเนี่ย มันหมายถึงตัวเองชาย หมายถึงสปอตไลท์มันส่องมา อืมทำอะไรก็โดดเด่นเด่นดังไปหมด ได้เงินได้ทองเงินวิ่งเข้ามาหา เพราะมันได้จากตัวเรา จงจำไว้ว่าอาชีพที่เกี่ยวกับตัวตนเนี่ย จะได้เงิน เฉพาะเดือนนี้นะ ปังมากเลยในรอบปี จะได้ทุกปีด้วย ดังนั้นใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับคำพูด อ่า ต้องใช้เสียงเราเท่านั้น คนอื่นไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ คือ คือมันออกมาจากตัวเราอะอะไรก็ได้ครับ แต่ไม่ใช่ประเภทขายงานศิลปะไม่ใช่นะ อย่างเช่น อ่า คน คนวาดเนี่ยหน้าตาไม่ดี ไอ้ไม่ได้เหยียดนะ แต่ว่าสมมติให้ฟังว่าคนวาดไม่ได้ไม่ได้หน้าตาดีเลย แต่ว่า วาดภาพออกมาสวยมาก คือใครมองภาพก็ต้องให้สิบสิบสิบอะนั่นแหละ แปลว่าผลงานมันโดดเด่น แต่ไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่นะ มันคนละเรื่อง แต่อันนี้มันได้จากหนึ่งนางแบบนายแบบมาครับโอ้หล่อมากสวยมาก ไปใส่ ขนาดไป present เสื้อผ้า ไปเดินแบบใครก็ชอบ โอ้ ดังนะครับ ขายแบบโซดเอาเหมือนลิซ่าครับ ไปเป็น ambassador ของใครก็ขายหมดโซดเอาไปหมดเลย นั่นแหละ เนี่ยด้วยความโดดเด่นของตัวเขาเห็นไหมครับพอเขาแสดงเอง นั่นแหละประเภทนั้น ใครอยู่เบื้องหลังไม่ใช่ครับ คนละเรื่อง อย่างตัวผมเนี่ยก็ใช้เสียงตัวเอง แต่มันไม่ใช่ ผมไม่ใช่อาชีพแบบนี้ เพราะว่าผมไม่ได้เห็นหน้า แล้วก็ใช้แต่เสียง แต่ว่าคำพยากรณ์ครับ มันคือ คือผมขายผลงาน อืม เราต้องแยกให้ออกก่อนว่าขายตัวตนหรือขายผลงาน ผมยังขายผลงาน แต่ว่าอาชีพเนี้ยถูกกับอาชีพที่ขายตัวตนนะครับ ไม่ใช่ผลงาน อืม ถึงผมจะต้องใช้เสียงตัวเองก็จริง แต่ว่าคนอื่นฟังไม่ได้เพราะผมเสียงเพราะไง เข้าใจไหมอืม มันไม่เหมือนดีเจนะครับ อืม แต่ว่าคนมาฟังผมเพราะเนื้อหาต่างหาก นั่นแหละคือผมขายผลงานเนาะ อันนี้เราต้องแยกให้ออกนะ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เดือนมิถุนายนมีทั้งดีและเสียครับ อยู่ที่ว่าตัวเราอะทำถูกทางไปถูกทางหรือเปล่า สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ